ไปเดี๋ยวค่อยออกมาลูก ตอนนี้ผอมาแล้วค่ะพี่โจ๊ก
ครับผมเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวเรียนเชิญท่าน
นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะ
ผู้อำนวยการนะครับมูลนิธิเด็กสาย4นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมีการมอบนะครับในส่วนของเงินนะฮะที่เราได้สมทบทุนนะครับไม่ว่าจะทาง
ใช่ค่ะ
Happy FM นะครับแล้วก็ทางแฟนคลับนะฮะทั้ง 3บ้านเลยนะครับที่มอบเข้ามาในโครงการเขียนยิ้มให้น้องนั่นเองขอ
ค่ะ นี่คือผอมูลนิธิเด็กสายสี่นั่นเองค่ะ
ครับให้ท่านผอ.กล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆหน่อยได้เลยนะครับ
ก็ สวัสดีครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่ ให้โอกาสกับเด็กๆเนาะนะครับที่ในโครงการเขียนยิ้มให้น้องนะครับแล้วก็ Happy FM นะครับ 94.5 นะครับแล้วก็สปอนเซอร์นะครับที่ให้โอกาสนะครับแล้วก็ได้มาทำกิจกรรมดีๆให้กับเด็กๆที่นี่นะครับเพราะว่าเด็กที่นี่เนี่ย หมอเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับของเด็กในสังคมไทยนะครับ เด็กในสังคมไทยเนี่ยเป็นล้านคนนะที่ต้องการความช่วยเหลือเนาะแต่มูลที่เด็กเองนะครับก็จำกัดด้วยงบประมาณแล้วก็สถานที่แล้วก็ผู้ดูแลเด็กนะครับเพราะเด็กก็อยู่กับมูลที่เด็กเนี่ยตอนนี้ทั้งหมดก็ประมาณ250 คนนะครับตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงเด็กโตนะครับก็โอกาสดีอย่างนี้นะครับก็ขอให้ ทางนะครับ FM 95.75 นะครับ94นะครับ75นะครับก็จะเป็นการดีอย่างนี้ให้กับน้องๆตลอดไปครับขอขอบคุณศิลปินนะครับที่ทุกค่ายที่มานะครับเพราะว่าค่ายน้องเนาะ <laughs> นะครับก็แฟนคลับด้วยเนาะนะครับที่มา
ใช่ครับแฟนคลับด้วย
สนับสนุนนะครับช่วยเหลือในวันนี้ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผมเดี๋ยวผมจะชี้แจงนะครับสำหรับยอดบริจาคนะครับสำหรับรายได้ที่สมทบทุนเข้ามานะครับก็เป็นจากในส่วนของทางบ้านแฟนคลับเฟรมนะครับบ้านแฟนคลับเฟรมนะครับเป็นจำนวนเงิน 14,221 บาทครับ นะครับแล้วก็ยังมีนะครับของบ้านรักเฟรมนะครับมีน้องเฟรมร่วมทำบุญมาด้วยนะครับทั้งหมด 34,567 บาทครับ นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของ บ้านคชาครับอีกทั้งหมด 30,000 กับอีก8 บาทครับ นะครับแล้วก็ยอดเงินรวมทั้งสิ้นนะฮะสมทบจากทาง Happy FM อีกนะครับรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 98,796 บาทครับ มีมอบไหมเอ่ยรู้สึกว่าเห็นแฟนคลับ เฟรมเป็นคนมอบนะครับโอเคให้กับท่านผอ.นะครับ นะครับแล้วก็ โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนละกันเนาะ โอเคครับผมแล้วก็ อันนี้นะครับเป็นส่วนของ น้องเฟรมนะครับต่อไปครับน้องคชานะครับ จำนวนเงิน 30,000 กับอีก8 บาทครับ ว้าว จริงหรือเปล่าเนี่ย โอเคครับผมขอเสียงปรบมือหน่อยครับ แล้วก็จะมีจากน้องจอยนะครับจากบ้านน้องจอยนะครับ เป็นซองนะจ๊ะนะครับจากบ้านจอยครับผมขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ครับผม ครับผมแล้วก็นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็เรียนเชิญคุณคำพงศ์ศรีทวีพิสารนะครับผู้บริหารสถานีวิทยุ Happy FM ของเราที่เป็นแม่งานจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับขอเรียนเชิญครับ อันนี้ก็เป็นเงินรางวัลเป็นเงินร่วมสมทบทุนด้วยนะครับ
ในนี้มีจำนวนเงินเลยค่ะ
ครับ ครับเดี๋ยวเรียนเชิญถ่ายรูปร่วมกันนิดนึงครับเพราะว่าภาพนี้เดี๋ยวเราจะไปลงในส่วนของนิตยสารด้วยนะครับของดารายุคใหม่นะครับในวันนี้นะครับ
ค่ะ